ดีครับก่อนเลยครับก่อนเยอะ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเราช่องพลายทองเงินนะครับผม วันนี้ก็จะพาพ่อใหญ่นะครับ ไปอยู่ที่ป่านะครับ วันนี้นะครับ ผม เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ผม ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมพ่อใหญ่ จะไปอยู่ป่าจะเป็นยังไง ไปอยู่ในธรรมชาติวันนี้นะครับ ผม มีอาการยังไงบ้างยกขาแล้ว ไป ตอนเช้าแล้วก็ให้กินน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ผม ก็พาพ่อใหญ่ไปอยู่ป่านะครับวันนี้ครับ ผม ดูบรรยากาศ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะ ตามพ่อใหญ่ไปป่านะคะ โอ้พ่อใหญ่ได้ต้นกล้วยไปด้วยค่ะ ก็จะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนให้พ่อใหญ่ไปอยู่ป่าบ้างนะคะ อยู่ที่บ้านบ้าง อยู่ป่าบ้างนะคะ โอ้ ได้ต้นกล้วยไปต้นใหญ่เลยพ่อใหญ่ เดี๋ยวจะลองวิ่งไปนะคะ ว่าพ่อใหญ่จะมีอาการปฏิกิริยาอย่างไรนะคะ โอ้นิ่งอยู่นะคะ นิ่งอยู่ มีหันมามองบ้างนะคะ ตาโตเลยนะคะ มีหันมามองบางครั้งบางคราวค่ะ เพราะว่าพ่อใหญ่ยังตกมันอยู่นะคะ
ระวังใกล้มั้ง กันเองเชื่อแล้ว ปลาอยู่ปลา
พาพ่อใหญ่ไปอยู่ป่า
ช้างป่าแล้วไปอยู่ช้างป่าบ้าง
เป็นทั้งช้างบ้าน เป็นทั้งช้างป่านะคะ ได้อยู่กับธรรมชาติ ค่ะก็เดินทางมาถึงป่าธรรมชาติแล้วนะคะ มาพร้อมต้นกล้วยหนึ่งต้น เป็นอย่างไรบ้างคะควานเลนวันนี้ พ่อใหญ่นิ่ง <laughs> นิ่งไหมคะ นิ่งไหม
ก็นิ่งกว่าทุกวันนะครับผมวันนี้ ตอนเช้าก็พาไปขี่ อ้อมนะครับผม เรียนพระครูประกรรม แล้วก็ผ่านป่าหญ้ามาครับ โอ้นี่ถือว่านิ่งดีมากครับผม
ค่ะ เพราะว่าแม่ควาน วิ่งมาข้างหลังเมื่อกี้ พ่อใหญ่ก็แค่หันมาชำเลืองนะคะ
ก็
ปกติช้างตกมันนี้เขาจะระแวงนะคะ แล้วก็พ่อใหญ่ก็ดีขึ้นมากแล้วนะคะ นี่ใกล้จะปิดบ่อน้ำมันแล้วค่ะ แต่ ยังปิดไม่สนิทนะคะ
ครับผม
ใกล้แล้วนะคะ
นี่ก็เลยพามาอยู่ป่านะครับผม ถ้าอยู่คนเดียวครับเดี๋ยวธรรมชาติ ได้มีใครมากวนนะครับผมนี่ก็ ได้อยู่ธรรมชาตินะครับผม ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เปลี่ยนบรรยากาศมั่งเพื่อจะหายตกมันเร็วขึ้นนะครับผม
ให้ธรรมชาติบำบัดนะคะ
ครับผมวันนี้ก็
ให้พ่อใหญ่ได้อยู่ป่า
จะมัดไผ่ไว้กินกอไผ่ครับวันนี้ครับผม มามองมาแล้วครับนี่ต้นนี้ครับผมนี่ ครับ
ใกล้จะถึงที่มัดแล้วนะคะ
กอไผ่ครับผม ครับแล้วก็เราก็จะเอาอาหารให้กินด้วยนะครับผม
ก็จะมาดูแลพ่อใหญ่เรื่อยๆนะคะ
ครับผม
แล้วก็จะไม่มัดพ่อใหญ่ในป่าลึกนะคะ นี่ก็จะอยู่ ที่โล่งนะคะ ที่โล่งๆ ใครผ่านไปผ่านมาก็เห็นได้นะคะ
ไปคนมาได้เห็นนะครับ แล้วที่พักของพ่อใหญ่
นี่ ที่ผูกของพ่อใหญ่นะคะ
นี่เลยพ่อใหญ่กินอย่างเดียวเลย นี่ตรงนี้แหละวันนี้อยู่ตรงนี้นะ ไม่กินกอไผ่วันนี้
พ่อใหญ่ได้อาหารคือ ใบไผ่นะคะ
ตัวนี้ก็ใบไม่ค่อยมีนะครับผมหน้าแรงครับผม หน้าฝนก็จะเยอะหน่อยครับ
ใบก็ เล็กนะคะ ช่วงนี้เราก็จะเอาอาหารมาให้พ่อใหญ่ด้วย ก็มี ร่มไม้นะคะ ให้พ่อใหญ่ได้อยู่ ก่อนจะพาพ่อใหญ่มาก็ให้พ่อใหญ่กินน้ำอิ่มเต็มที่นะคะ แล้วก็จะมาดูแลพ่อใหญ่เรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวจะมาดูอาการของพ่อใหญ่ว่า
เฮ้ยขาละเฮ้ยขา
มาอยู่ป่านี้เขาจะมี ปฏิกิริยาอย่างไรนะคะ ผูกโซ่ยาวๆ
อันนี้พ่อใหญ่อย่าเล่นต้นไม้นะ
อย่าเล่นต้นไม้นะพ่อใหญ่ เพราะว่าพ่อใหญ่เป็น เคยทำงานนะคะทำงานใช้แรงงาน เป็นช้างลากไม้นะคะ ค่ะก่อนเราจะผูกช้างทุกครั้งนะคะเราก็ต้องบอกเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขานะคะให้ช่วยดูแลปกปักรักษานะคะพ่อใหญ่ วันนี้ลูกหลานก็ มา อาศัยนะคะ ให้พ่อใหญ่ได้มาอยู่ป่า
ครับ เออพ่อใหญ่เออเนี่ยจะตีจะขาดมันเออเนี่ยกับเจ้า ตัวสัตว์กีกูไม่เด้อเนี่ยถือสากคนเจ้าเด้อเนี่ยมันเฮ็ดเงี้ยมันสมบูรณ์เด้อเนี่ยถือสากคนเจ้าดีไปคนเจ้าบุญตีบุญมาเด้อเนี่ย ถือสากคนเจ้าเด้อบ่ไปดีไปคนเจ้าสัตว์เกียแล้วบันตีบ่มาดื้อสาธุสาธุเด้อเนี่ย
ก็จะฝากพ่อใหญ่อยู่กับต้นไม้นะคะนี่ต้นใหญ่ ปลูกโซ่ยาวค่ะให้พ่อใหญ่ได้เดิน โอ้ วันนี้มีซึมๆนะคะที่ขมับแต่ออกไม่เยอะ
แล้วครับผม อีกแล้ว
ที่ขมับนะคะมีซึมๆค่ะ
วันนี้ตามบายนะแผลนะ ตามบายเลยนะวันนี้มีคนมากวนนะวันนี้อยู่ในป่าวันนี้ แล้วก็ตกออกเยอะเลย ถ้าไม่ตกก็หยุดตกนะ เดี๋ยวจะไม่ได้ไปเที่ยววันที่10กับวันที่12นะพ่อใหญ่นะ กินอย่างเดียวครับพ่อใหญ่
จะต้อง ตา จ้องตานะคะ จะบอกควานว่าอย่างไรนะพ่อใหญ่ มีจ้องตากันด้วย เป็นช้างที่ นิสัยดีมากๆนะคะพ่อใหญ่ นี่นะมีรถมานะคะ โอ้ แต่เราก็
จะแวะมาดูตลอดครับผม
ไม่ประมาทนะคะ
ฮะ
เพราะว่า พ่อใหญ่นี้ ให้ควานเข้าได้ตลอดค่ะดูเมื่อกี้ควานเลนจับตัวพ่อใหญ่เขาก็จะส่งเสียงนะคะ
ครับผม
เป็นอาการของช้าง
ครับ
ที่ควานเข้าได้
เขา ได้นะครับผม
นะคะ
แต่บางเชือกเขาจะไม่ส่งเสียงจะไม่เหมือนกันนะครับผม
เพราะ เป็นอย่างไรคะควานเลน
บางเชือกเขาไม่ส่งเสียงก็มี
แล้วถ้าไม่ส่งเสียงนี้ เขาจะบอกอาการอย่างไรนะคะว่าควานเข้าไปหาได้
เพราะบางทีเขาก็จะหันหลังให้
โอ้ค่ะ
ไม่ส่งเสียงแต่เขาจะหันหลังให้
โอ้นี่นะคะเป็นความรู้นะคะอี
ครับ
กอย่างหนึ่งนะคะ
ถ้าเห็นควานเดินมาบางทีเขาจะไม่ส่งเสียง
ช้างนะคะ
เขาก็จะหันหลังให้เลยนะครับผม
อ๋อเวลาเห็นควานมาเขาจะรีบหันหลังให้
ครับครับผม
ไม่หันหน้ามา
ครับคือเขายอม
ให้ควาน
แต่ควานเขาไปจับได้
แต่ของพ่อใหญ่นี้จะส่งเสียงนะคะ
ครับถ้าเราไปจับไปส่งเสียงแอ๊กแอ๊กนะครับผม
นี่คือบอกว่าให้ควานเข้าได้
ครับ นะครับ ก็เป็นความรู้ครับเรื่อยๆเกี่ยวกับช้างแล้วก็อาการตกมันของช้างนะครับผม
ค่ะ
ครับ
บางเชือกจะร้องเวลาควานไปจับอย่างเช่นพ่อใหญ่แอกนะคะเสียงร้องแอกแอกบางเชือกหันหลังให้
ครับ ครับ
ควาน
ครับ
บางเชือกเขาจะเอามือไป ดิน
เคาะดินเคาะดินเคาะดินนะครับ
เคาะดินนะคะเขาจะเอามือไปเคาะดินค่ะ
ครับไม่เหมือนกันแต่ละเชือกมีลักษณะไม่เหมือนกันนะครับผม
ค่ะ
ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้ FC ทุกท่านนะครับผมรับชมกันพอสมควรแล้วนะครับผมวันนี้ก็ พาพ่อใหญ่มาอยู่ป่านะครับเปลี่ยนบรรยากาศนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งในช่องพลายทองเงินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ